สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ขอบคุณวันนี้ที่มางานเปิดตัวภาพยนตร์ผ้าผีบอกของพวกเราด้วยนะคะ
อ่ะภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะสนุกสนานยังไงบ้างนับหนึ่งก่อนเลยค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
นี่คือท่าเหรอคะ
ทำไมรู้สึกผิดเลยก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
โซโล่
เป็นภาพยนตร์ผี comedy ค่ะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ใครที่แบบเฮ้ยกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถเข้ามารับชมภาพยนตร์ของพวกเราได้ค่ะ รับรองว่าจะสนุกสนานกลับไปแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือ costume แล้วก็ location จัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ
อย่างวันนี้เรียกว่า costume แต่ละคนห้าสาวห้าเจ้าหญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงจัดเต็มมากมันจะสื่อถึงหนังยังไงบ้าง
โอ้โห
ตั้งแต่สีแล้ว
อย่างแรกเลยคือสีชุดของพวกเราค่ะ พวกเราแบบ keep character 5สีมาก ตั้งแต่ใน MV หมกกบแล้วก็ในภาพยนตร์ด้วย แล้วก็มาถึงงานวันนี้ด้วยพวกเราก็มา 5 สี keep character
ปกติเราจะใส่แบบเดียวคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือแยกสีเลยค่ะ ก็ค่อนข้างแบบตรงกับในหนังเลย
อย่างนี้เป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะของน้องบีออฟซีตี้ก่อนเป็นยังไงบ้างเรื่องแรกเลย
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่ที่ได้ยินว่าจะได้เล่นเป็นสาวสองอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมาในบทนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปถึงจริงๆพี่เขาก็ช่วยดูว่าจะให้เล่นประมาณนี้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็พี่ผู้กำกับอะไรเงี้ยก็พี่ตั้มก็ช่วยให้คำแนะนำตั้งแต่ตอนที่อ่านบทอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโล่งใจมากขึ้นบวกกับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจ
แต่เรื่องนี้มันเป็น comedy เนาะมีสาวสาว BNK ยากไหมฮะ
อุ้ยปกติไม่ใช่คนตลกกันเลยนะ
อุ้ย
ปกติเป็นคนจริงจัง
จริงจังเนาะ
จริงจังจอมแก่น
เชื่อไหมล่ะไม่เชื่อเนี่ย
มันมีความยากความท้าทายยังไง
ครับ
เออ
บ้างในการแสดงอะคะ
เอาจริงๆมันยากตรงที่พอบอกว่าเป็นแบบ หนังตลกปุ๊บทุกคนก็จะต้องแบบว่าเฮ้ยมันจะตลกแบบเบอร์สุดแน่นอนเลย ก็รู้สึกว่ากดดันในความที่จะต้องทำให้มันแบบคนดูจะต้องรู้สึกตลกไปกับเราด้วยไม่ใช่แค่เราตลกกันเอง
ตลกไหมเดี๋ยวถามพี่หญิงพี่วอดีกว่าว่าร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง พี่วอ
เฮ้ยผมขำไม่หยุดเลยนะ แล้ว ครับ อะไรนะ
ร่วมงานกับน้องๆ BNK เป็นยังไงบ้าง
ก็เอาตอนแรกก็เกรงครับเกรงพอสมควรคือแบบก็เหมือน moment แรกที่ได้เจอแบบ member เขาวันนี้แหละเป็นเหมือนกันเลยเพราะว่าก็ ทำผมต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดได้เหมือนแบบ5คนเนี้ยแบบได้รู้จักกันได้ร่วมงานกันนานๆก็สนิทกันก็เป็นผมเนี่ยก็ได้พี่ได้เพื่อนได้น้องในกองครับก็ได้เป็นได้มิตรภาพด้วยสนุกครับความเกรงก็ลดลงไปในระดับหนึ่งดีกว่า
ในเรื่องเราเป็นอะไรฮะเจ้าหลวงเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องมีสาวๆเข้ามาบอกว่าจะมาแย่งชิงยังไงฮะ
คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่า character เมื่อกี้ผู้กำกับก็บอกให้มีส่วนร่วมในการออกแบบนะครับคือสิ่งแรกที่ผู้กำกับออกแบบคือ มึงต้องเล่นหื่น แล้วคำถามในหัวผมคือ ผมหื่นกับคนกลุ่มนี้ได้ยังไง
อ่า
ผมก็เลย เอาให้มันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันอะไรเงี้ยก็นั่นแหละกังวล
แต่ว่าน้องๆน่ารักเนาะ
ครับ
เห็นน้องๆบอกว่าแบบว่าชอบเล่นเกมกันในกองเหรอคะยังไงบ้างเล่นเกมเพื่ออะไรสานสัมพันธ์กันจะได้แบบว่าเข้าบทได้เหรอคะ
ผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นพอยที่ทำให้เชื่อมกันได้เนาะ มันก็แบบผ่านเกมอะไรล่ะผ่านเกมก็จะให้แบบมานั่งคุยกันเพื่อสานสัมพันธ์ผมรู้สึกว่ามันน่าจะยากเพราะว่า จะคุยด้วยเรื่องอะไรสำหรับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีแบบก็มีเกมด้วยแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงอีกคนนึงด้วยที่แบบช่วยอะไรเงี้ย
แล้วอย่างวอล่ะคะเป็นไงบ้าง
พี่วอล่ะครับ
ครับก็จะมีเกมครับที่จะช่วยสานสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาก็ เล่นอย่างเดียวไม่ได้ต่อบทอะไรเลยครับ
อย่างหยิ่นกับวอร์ค่ะเป็นหนังเรื่องแรกเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากตอนที่เราเล่นซีรีส์ยังไงบ้างอะคะ
ก็ ผมว่าต่างมากนะ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคการแสดงหรือว่าการถ่ายทำอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งมันจะให้ภาพแบบของซีรีส์อ่ะแต่ว่าในหนังเนี่ยเหมือนว่ามันต้องเน้นเก็บรายละเอียดสถานที่หรือว่าบรรยากาศภายนอกแล้วเราก็ต้องเล่นไปในอีก way หนึ่งครับ ก็ต้องปรับตัวเยอะครับในการที่จะแบบว่าเล่นซีรีส์มาก่อนแล้วก็มาเล่นภาพยนตร์
อย่างหยิ่นอย่างน้องวอเนี่ยค่ะเคยทำงานกับพี่มะเดี่ยวมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างได้กลับมาร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวเรื่องแรก
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเราก็ทำงานกับพี่มะเดี่ยวมาก็รู้สึกสนุกแล้วครับเพราะทีมงานเขาสนุกมาก แล้วก็ผมชอบความจริงจังของพี่มะเดี่ยว แล้วก็ตอนเล่นก็คือเล่นให้สุด แล้วก็ตอนที่จริงจังก็จริงจังให้สุดนะครับเพราะว่าเขาก็แบบว่าคำนึงถึง ตัวนักแสดงด้วยว่าถ้าเกิดมัน late เลยเวลาไปเขาก็จะทำให้มันแบบตามเวลาใช่ครับ
หลายคนที่เขาแบบว่ามารอดูส่วนหนึ่งเนาะเขาก็รอดูแบบว่าพี่หยิ่นพี่วอร์ไปเล่นหนังกันอย่างเงี้ย คนดูจะได้เห็นความแปลกแล้วก็ความแตกต่างในสำหรับคู่นี้บ้างคะ
ความแปลกแล้วก็ความแตกต่าง แปลกก็เราไม่เคยเล่น
เรียนเนาะ
แบบนี้มาก่อนใช่ไม่เคยเล่น comedy แล้วก็ แตกต่างเหรอ ผมว่ารอดูก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาวัดกันว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงครับแต่ก็มีความแตกต่างอยู่ ใช่ถ่ายทำก็แตกต่างแล้วมันก็ต้องแตกต่างนะครับ
ของหยิ่นเนี่ยด้วยความที่แบบว่า ใส่ชุดที่เป็นชุดแบบ เต็มแน่นเต็มยศตลอดเลยอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าถ่ายเดือนเมษาด้วยเป็นยังไงบ้างคะความหนักหนาสาหัส
ก็หนักครับ <laughs> ก็ชุดมันก็หนักอยู่จริงๆนั่นแหละแต่ก็ ผมจะงอแงมากขนาดนั้นก็ไม่ได้อะแต่ก็งอแงอยู่แหละไหม
ก็
แต่
ไม่ค่อย
ค่ะ ก็พอสมควร
พี่วอบอกว่าคุณไปงอแงเขาบ่อยนะคะ
อะไรนะฮะ
มีเขามาฟ้องว่าคุณไปงอแงเขาบ่อยนะคะว่าชุดร้อนมากเลยคุณวอบอกวันนั้นอ่ะ
ใคร ใครไหน ผมงอแงกับทุกคนแต่ในทุกครั้งที่ผมงอแงผมก็จะมองว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เราที่แต่งครับคนหลายๆเนี่ยสาวๆก็แต่งเหมือนกัน
ทุกคนครับ
อ่า
ใช่ก็
ลำบากพอกันใช่ไหมคะ
ผมว่ามีความลำบากที่แตกต่างกันเลยแบบใช่
และ
อย่างน้องๆ BNK ค่ะเรื่องนี้มันแบบสอดแทรกความเป็นเหนือความอีสานเนาะมันเป็นความน่าสนใจของเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เอาคนที่ไม่เคยพูดเหนือกับอีสานมาพูด
เรื่องของภาษาด้วยใช่ไหม
ใช่
หนึ่งต้องพ่นไฟยังไงบ้าง
ก็คือมันไม่ใช่แค่พ่นไฟธรรมดา แต่ว่าต้องด่ากับน้องวีแล้วคือรู้ก่อนคืนนั้น รู้ก่อนแค่คืนเดียวว่าต้องแบบเฮ้ย เดี๋ยวพูดภาษาเหนือนะ แล้วก็น้องวีพูดภาษาอีสานนะ ก็เลยต้องใช้แบบว่าพี่ๆที่อยู่ในกองแบบว่าพี่คะช่วยหน่อยแล้วก็ไปนั่งคลุกไปอยู่ที่เขาให้เขาอัดเสียงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่ะพี่ถามนิดนึงเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับผ้าอยู่แล้วถูกไหมผ้ามันจะเป็นปริศนายังไงบ้าง
ต้นเรื่องเลยค่ะเพราะว่าเขา เสียชีวิต แล้วเขา
เสียชีวิต
ใช่
หอมนวลหอมนวลหอมนวลเสียชีวิตค่ะ แล้วก็ อยู่ในผ้าผืนนี้ค่ะใช่แล้วคือมันก็ ถ้าใครมาจับก็คือจะบอกว่าต้องทำอะไรอะไรประมาณนั้นใช่ก็ต้องรอติดตามจริงๆถ้าใน trailer ก็จะบอกว่าให้ช่วยหาว่าใครเป็นคนฆ่าของ ประมาณนี้
อ่ะเรื่องนี้มันจะสนุกสนาน comedy น่าติดตามยังไงบ้างขอฝากเป็นตัวแทนก่อนแล้วกันค่ะ
ค่ะก็ฝาก
ใคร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 
เลยค่ะฝากภาพยนตร์นะคะ เรื่องผ้าผีบอกนะคะก็เป็นภาพยนตร์ผี comedy ค่ะ เรื่องแรกที่พวกเราทุกคนได้รับโอกาสในการเล่นครั้งแรกก็พวกเราก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาเข้ามารับชมก็จะได้รับความสุขความเฮฮากลับไปค่ะ
พี่บอลหน่อยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ผมนะครับ
พี่บอลอ๋อใครก็ได้ครับ
ไปจบ
อ่ะสรุปใคร
อะไรวะเนี่ย ก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าแบบ ใครที่แบบกำลังจะตามหาภาพยนตร์ที่ comedy แล้วก็เบาสมองอะผมแนะนำเรื่องนี้เลย คุณแบบ ถอดสมองส่วนเชิงวิเคราะห์ cerebrum ออกไปวางไว้ก่อน แล้วคุณก็เข้าไปแบบสมองปลอดโปร่งคุณจะได้รับความเฮฮาอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรก นั่นแหละ เรื่องแรกของพวกเราด้วย ก็ ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่มากๆครับอยากให้ทุกคนมาดูมาเสพนะครับ
อย่างเมื่อกี้พี่จ๊อบบอกว่าการที่แบบ iAM มาลุยงานหนักเนาะเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ที่พวกเราได้แสดงความสามารถพวกเรามองว่ามันเป็นประโยชน์กับพวกเรายังไงบ้างคะ
ก็ด้วยสมาชิกวงเราอะค่ะมีเยอะมากๆ แล้วก็ความที่ iAM มาลุยทางด้านหนังมากขึ้นก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่จะให้แบบว่า member ของพวกเราได้แสดงศักยภาพขึ้นมามากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้มีแค่ร้องแค่เต้นอย่างเดียวแต่ว่ามีการแสดงมาเพิ่มด้วย ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็รู้สึกว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็แบบไม่คิดว่าแบบตัวเองจะได้มาเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยพอเขาได้รับหนูได้รับโอกาสแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีจุดที่เราต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้รับหน้าที่ปุ๊บเราก็พัฒนามันแบบสำเร็จก็รู้สึกภูมิใจก็รู้สึกดีที่แบบว่าเขามีโอกาสก็จะได้มอบโอกาสให้กับ
โอเคเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.